ใจเดียวนะครับใจเดียว เมื่อใจเดียวแล้วมันก็ไม่หลายใจนะครับถ้าหลายใจนี่มันก็จะ ไร้สมาธินะครับไร้สติ นะครับไร้ปัญญา ไร้ศีลไร้ธรรมนะครับไร้ความเมตตาปราณีนะครับคนใจเดียวนี่จะไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นให้เดือดร้อนใจนะครับเพราะว่า มันไม่ถูกความ ทุจริตหรือว่านิวรณ์ครอบงำให้ใจนั้น ชอกช้ำหรือว่าเจ็บช้ำหรือว่าซ้ำซ้อนนะครับ การที่เราใจเดียวก็เหมือน เราเป็นผู้เดียวที่ สงบอยู่เย็นอยู่ เพราะว่าถ้าหลายใจเนี่ยมันเหมือนอุณหภูมิของใจมันจะร้อนนะครับร้อนเพราะว่า ต้องแบ่งใจ นะครับต้องหลายใจเหมือนเรา ลังเลใจที่จะไปหลายทิศหลายทางหลายที่หลายเวลาในขณะเวลาเดียว ซึ่งมันก็จะทำให้เรากังวลนะครับกังวลใจ ซึ่งความไม่กังวลความไม่ยึดถือเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุข แต่ถ้าเราหลายใจจะไปเที่ยวหลายที่ในเวลาเดียวกันจะมีคนรักหลายคนจะกินหลายอย่างของ ข้าวของหวาน จะใส่เสื้อผ้าหลายตัว นะครับจะอยู่บ้านหลายหลังรถหลายคัน นะครับคนหลายคน อาจจะดูหลายเรื่องฟังหลายอย่างดมกลิ่น หลายกลิ่นลิ้มรสหลายรสสัมผัสหลายสัมผัส นะครับหรือว่านึกคิดหลายเรื่องเนี่ย มันก็จะวิปลาสนะครับก็เรียกมันเพี้ยนนะครับสติมันจะเสียสติ หรือว่าสมาธิก็จะเสียเพราะว่าเรามีสมาธิจริงมี แต่ว่าเราใช้สมาธิทำอะไรอย่างพร้อมกันไม่ได้นะครับถึงเราจะเก่งสมาธิขนาดไหนก็ตาม เราจะมีฌานมีญาณมีสติปัญญาความรู้แต่ในเวลาเดียวเนี่ยถ้าเราหลายใจนะครับเราจะ ทำให้ตัวเองนั้นเสียใจนะครับทุกข์ใจทรมานใจลำบากใจ เพราะว่าใจมันไม่เป็นหนึ่งนะครับดังนั้นการที่ใจเดียวนะครับใจเดียว มันทำให้สำเร็จ แต่ถ้าหลายใจมันจะล้มเหลวนะครับเหมือนเรากินอาหารหลายรสในเวลาเดียวกันเปรี้ยวหวานเค็มมันนะครับก็จะเสียรสทันที ถ้าเราจะกินหวานก็กินหวานไป นะครับจะกินขมก็ขมไปจืดก็จืดไปถ้ากินพร้อมกันหลายรส นะครับตามกันไปเดี๋ยวมันก็จะเสียรสนะครับก็จะเสียท้อง การที่คนหลายใจก็เหมือนกันนะครับ มันก็ต้องเสียใจนะครับหรือว่าทุกข์ใจลำบากใจ เพราะว่าเราหลายใจนะครับต่อทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นท่านจึงสอนให้เรามีใจเดียวไม่ว่าเราจะมีคนรัก ทำงาน นะครับทำเงินเรียน นะครับหรือว่าใช้ชีวิตนะครับถ้าคนเราเอาหลายอย่างในชีวิตเดียวเนี่ย นะครับมันจะทุกข์มากเหนื่อยมากลำบากมาก แต่คนภายนอกอาจจะมองว่ามีความรู้มากหลายสาขาวิชา มีงานมากธุรกิจมากมีความรักมาก นะครับหรือว่ามีทุกอย่างมากไปซะหมดเนี่ย นะครับพอสุดท้าย นะครับ มันก็จะเดือดร้อนใจนะครับเพราะว่าหลายใจเพราะว่าทุกอย่างต้องใช้ใจทั้งหมด เพราะว่าถ้าไม่ใช้ใจเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเรียนจะสอนจะสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัตินะครับ เช่นเป็นอาจารย์สอนหลายวิชาอย่างเงี้ยสมองจะรวนนะครับลูกศิษย์เรียนหลายวิชาก็ไม่ได้เก่งทุกวิชา นะครับ การที่เรามีใจเดียวต่อสิ่งเดียวเนี่ยคนเดียว นะครับ มันจะทำให้เราทำสำเร็จ นะครับเขาเรียกว่าเป้าหมายแต่ถ้าเรามีหลายเป้าหมายนะครับ กำลังใจที่มันหลายใจเนี่ยแหละ มันจะทุกข์นะครับใจกำลังใจจะไม่พอ ฉะนั้นท่านจึงให้เราทำอะไรก็ตามใช้ชีวิตเนี่ยให้มีใจเดียวจะคิดพูดทำ จะดูฟังดมกลิ่นลิ้มสัมผัสก็ให้มีใจเดียว เมื่อมีใจเดียวแล้วจะจดจะจำจะอ่านจะเขียนจะเรียนจะรู้ เราก็จะไม่สับสนนะครับไม่ฟุ้งซ่านไม่เดือดร้อน นะครับเราก็จะไม่หวั่นไหวกับชีวิตนะครับ เหมือนเราเกิดคนเดียวอยู่คนเดียวแต่คนเดียวก็ให้มีใจเดียวหรือว่าเราอยู่หลายคนเกิดหลายคน นะครับตายหลายคนก็ให้มีใจเดียวไว้ เพราะใจเดียวนี่มันหมายถึงความไม่ทุกข์นะครับไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวาย เพราะถ้าเราใจเดียวเนี่ยเราจะมีชีวิตที่มั่นคงนะครับมั่งคั่งแล้วก็สุขสะดวกสบาย มีชีวิตที่ไม่หวาดระแวงไม่ภาวะพะวงนะไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหวไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง เพราะว่าผู้ที่มีใจเดียวเนี่ยเพิ่งเปรียบไว้นะครับ เราไม่มีเพื่อนเราเป็นผู้เดียวนะครับให้มีใจเดียว ดำเนินชีวิตอย่างไม่ทำบาปทำ แต่กุศลทำอยู่ในศีลในธรรม ดำเนินชีวิต ด้วยความรู้ด้วยการเลี้ยงชีพด้วยการทำความดีประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แต่ถ้าหลายใจ การดำเนินชีวิตไม่ว่าชีวิตส่วนตัว หลายพ่อหลายแม่หลายพี่หลายน้อง หลายผัวหลายเมียหลายเพื่อนหลายศิษย์หลายอาจารย์ นะครับก็จะไม่ได้เรื่องนะครับ มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นถ้าเราหลายใจกับทุกสิ่งไม่ว่าอะไรนะครับ การที่เรามีใจเดียวนะครับจะไม่คิดเราว่าง ว่างโล่งโปร่งสบายเหมือนที่นั่งว่างเก้าอี้ว่าง นะครับก็นั่งได้คนเดียวแต่ถ้านั่งหลายคนเดียวเก้าอี้พัง การที่เราหลายใจก็เหมือนกันนะครับเราจะรับน้ำหนักของ เรื่องราวของชีวิตไม่ไหวนะครับ คนที่เก่งๆไม่ว่าเรื่องเรียนเรื่องสวดเรื่องสร้างเผยแพร่ปฏิบัติ นะครับพอสุดท้ายหลายใจก็ไปไม่รอด หรือว่าคนทางโลกนะครับถ้าหลายใจเรื่องงานก็ไม่ได้เรื่องสักงาน หลายเงิน หลายคนรักนะครับก็ไม่ได้เรื่อง หรือว่าใช้ชีวิตนะครับหลายแบบหลาย อย่างพอสุดท้ายก็ว่างเปล่า แต่ถ้าใจเดียวแล้วมันไม่ทุกข์ถึงแม้จะต้องว่างเปล่าก็ว่างอย่างสงบเย็นว่างอย่างมีความสุข แต่คนที่หลายใจเนี่ยพอสุดท้ายก็ว่างเหมือนเปล่าว่างเปล่าเหมือนกันแต่มันทุกข์ในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด แต่คนที่ใจเดียวนะครับใจเดียว ก็มีความสุขสบายตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด สุดท้ายก็ว่างเปล่าเหมือนกันแต่ ผลที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดต่างกัน ฉะนั้นท่านจึงให้เรานั้นใจเดียวนะครับใจเดียวเหมือนแรดที่มีหน่อเดียวคนที่มีใจเดียวนั้นเป็นผู้ที่มั่นคง นะมีชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งสุขสะดวกสบายแล้วก็ไม่เดือดร้อนกับอดีตที่ผ่านมาแบบไม่อะไรอาวรณ์ นึกถึงแล้วก็ไม่เสียใจไม่เศร้าโศกหรือว่าอนาคตก็ไม่กังวลปัจจุบันก็ไม่หวั่นไหว ใช้ชีวิตอย่างเยือกเย็นนะครับไม่กลัวไม่ห่วงไม่วิตก เพราะว่าใจเดียวนะครับคนที่ใจเดียวจึงมีชีวิตอยู่อย่างปลอดโปร่ง นะครับเบาสบายผ่อนคลาย ไม่วิตกนะครับไม่ทุกข์ร้อนไม่เดือดร้อนกับชีวิต เพราะว่าผู้ที่มีใจเดียวนั้นทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็เป็นประโยชน์ทำอะไรก็เป็นความสุขทำอะไรก็ดีนะแต่ถ้าหลายใจแล้วมันเสียประโยชน์มันทุกข์มันไม่ดี มันไร้ประโยชน์ จนให้เราใจเดียวนะครับใจเดียวกับกายเดียวจิตเดียว นะครับ เมื่อกายเดียวจิตเดียวก็เหมือนชีวิตคนเราที่ไม่มีส่วนเกิน ถ้าเรามีใจ หลายใจแล้วร่างกาย หลายมือหลายเท้าหลายหัวเนี่ย มันก็จะพิการเขาเรียกคนพิการคนที่หลายใจก็เหมือนคนพิการทางใจนะครับ คนที่ใจเดียวก็ปกติกายเดียวใจเดียวนะครับมันจึงจะพอ ไม่อย่างนั้นมันส่วนเกินนะครับเหมือนเรามีสี่ตาสี่หูสี่จมูกสองปากนะครับสี่มือสี่เท้าอย่างเงี้ยเขาเรียกคนพิการคนคนหนึ่งก็มีแค่สอง ฉะนั้นการที่เรามีใจเดียวนะครับจึงจะมีชีวิตที่ปกติสุข มีชีวิตที่สงบสุขมีชีวิตที่เย็นสบายนะครับชีวิตที่ไม่หวั่นไหววุ่นวายกับตัวเองและผู้อื่น ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายนะครับมีใจเดียวนะครับ ระลึกเสมอว่าเราเกิดมามีใจเดียวจะต้องอยู่ด้วยใจเดียวนะครับแล้วก็ตายไปด้วยใจเดียว ใจเดียวก็คือใจที่นิพพานนะครับใจที่เย็นใจที่สงบ นะครับใจที่สบายใจที่ว่าง ใจที่ไม่กังวลไม่ยึดถือใจที่ไม่สะดุ้ง ใจที่ไม่เศร้าหมองนะครับใจที่เป็นอิสระ ใจเดียวนะครับกายเดียวใจเดียวอยู่เสมอ นะครับจึงจะใช้ชีวิตอย่างรอดปลอดภัย นะครับเป็นประโยชน์เป็นความสุขเป็นทรัพย์เป็นนิพพาน เพราะถ้าหลายใจแล้วมันเสียประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์มันทุกข์ นะครับมันทุกข์เดือดร้อน มัน เสียทรัพย์ นะครับเสียทรัพย์แล้วก็ตกอบาย นะตลอดวันตลอดคืนแต่ถ้ารักเดียวใจเดียวนะใช้ชีวิตอย่างเดียวนะครับก็คือใจเดียวใจเดียวที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขทรัพย์นิพพาน ฉะนั้นให้เราระลึกเสมอว่า ใจเดียวนะครับจะไปไหนทำอะไรมาไหนก็ใจเดียวจะคิดพูดทำการใดณที่ใดก็ให้มีใจเดียวนะครับเมื่อมีใจเดียวแล้วมันมีสติที่ตั้งมั่นสมาธิที่มั่นจิตที่ตั้งมั่น นะครับความเพียรความนึกความตั้งใจมันเป็นสัมมา นะเป็นทางสายกลางนะครับทำให้เรานั้นไม่สุดโต่ง นะครับไม่สุดโต่งหมายความว่า ไม่มืดมนชีวิตไม่มืดไปทุกทิศทุกทางมีแต่สว่างมองไปทางไหนก็สว่างเพราะใจเดียว นะครับฉะนั้นการมีใจเดียวจึงสำคัญมากนะครับ ใจเดียวเป็นทั้งศีลเป็นทั้งสมาธิเป็นทั้งปัญญาเป็นทั้งวิชาวิมุตติเป็นทานนะครับถ้าหลายใจแล้วมันโลภ มันโลภมันตนีมันเห็นแก่ตัวนะมันเสียศีลมันทุจริตมันเสียสมาธิมันมีนิวรณ์ครอบงำมันมีโมหะ นะคอยครอบครองอยู่ ฉันให้ใจเดียวอยู่เสมอนะครับใจเดียว เมื่อใจเดียวแล้วมันไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นนะมันใช้ชีวิตปลอดโปร่งปลอดภัยนะเบาสบาย มันโล่งมันจ้ามันสง่างามมันเปิดเผย มันไม่ต้องอะไรกับอะไรนะครับไม่ต้องเอ๊ะอะลังเลสงสัยไม่ต้องใครทำอะไรที่ไหนเป็นอย่างไรไม่ต้องนะครับ เพราะว่าใจเดียวแล้วมันปลอดภัยมันมั่นคงนะครับมันเย็นมันนิ่งมันเฉยมันหยุดมันผ่อนคลายรู้จักพอรู้จักหยุดรู้จักเย็นนะครับ ใจเดียวเสมอนะครับใจเดียวเสมอตลอดวันตลอดคืนตลอดชีวิตนะครับใจเดียวอยู่แล้วนะครับ ให้เราทุกท่านใจเดียวนะครับ